วันนี้เราจะเดินทางไป งาน มหกรรมบอลลูนนะครับ ที่หุบป่าตาดครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ เอ่อ หกโมงครับ ตอนนี้เรารอพี่สมคิดอยู่ หลักๆเราน่าจะไม่ได้ไปดูบอลลูนแล้วครับ น่าจะไปหาของกิน <laughs> เดี๋ยวรอพี่สมคิดนะครับ แต่วันนี้จะไม่มีมุมกล้องที่เป็น มุมกล้องติดหมวกนะครับ เพราะ ผมลืมเอาขาจับมาด้วย และ <laughs> สิ่งที่ <laughs> ลืมอีกอย่าง เนี่ย ลืมเอาน้ำออกจากรถ ผมซื้อไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ ก็ว่าทำไมรถ ทำไมรถมันหนักๆนะ ก็เดี๋ยวไปเจอกันที่งานเลยดีกว่า สถานที่จัดงานก็จะเป็นที่สวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยนะครับ หรือเขาเรียก อะไรนะหุบป่าตาดนะครับแถวนั้นนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่งานเลยครับ ทุกคน เรา มาถึงทางเข้าสวิตเซอร์แลนด์นะครับสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยหุบป่าตาด แต่รถโคตรเยอะเลยอ่ะ โอ้โหตั้ง รถคนมา ไปต่อไม่ได้อ่ะ จากตรงเนี้ยไปหุบป่าตาดก็ไกลอยู่นะ ประมาณสองสามโลเนี่ย รถยังติดอยู่เลย ไปเนี่ยค่อยๆไป <laughs> ถึงกี่ทุ่ม <laughs> ไปครับ ไปไม่กลับ ไปที่อีกหน่อยเดียว ไปต่อไม่ได้ อุตส่าห์มาถึงก็ค่อยมา นึกว่ามาดึกแล้วคนจะน้อยโอ้โหแบบ รถเยอะมาก นี่ที่ผมคิด อยู่ข้างหลังครับ เออ ขาจับหมวกกันน็อกก็ไม่ได้มานะตรงเนี้ย ลืมด้วยความรีบ เพราะไม่ได้ตั้งใจเห็น มีงานก็เลย เอ๊ะ กระเป๋า กระเป๋าร่วง ไปทุกคน มอไซค์ซอกแซกไปได้หน่อยนะ ดูดิ เหลือทางให้เราแค่นี้ เจ็ดเคแม่งโคตรไกลเลยจากตรงเนี้ยแล้วแม่งรถโคตรเยอะเลย คนครึ่งประเทศมาอยู่ที่อุทัยธานีนะครับตอนนี้ แต่ตอนมาก็รถสวนกลับออกไปเยอะมากเลยนะ เต็มถนนเลย เดี๋ยวเราซอกแซกไปกันดีกว่า น่าจะพอไปได้ ส่วนหนึ่งก็ พอแล้วครับถอยกลับดีกว่า ไม่ไปแล้ว เดี๋ยวไปกันต่อครับ พี่หลบคิดตามตูดมาครับ ดูนี่รถยนต์ รถยนต์ไม่ขยับเลยทุกคน คนเลี้ยวเข้ามาตรงเขาปลาร้าแล้วนะ เขาปลาร้า เขาทุกคนเห็นเขาแล้วมันมืดอยู่ โอ้ โหแคบเลย ใครที่มากางเต็นท์ ในวันสองวันนี้ก็ถือว่าสวยหน่อยนะครับ ถ้าต้องการความเงียบสงบ รถโคตรเยอะเลยนึกว่าสงกรานต์ มาถึงขนาดนี้แล้วก็ถ้า ถอยออกก็น่าเสียดายนะครับอีกนิดเดียว คนใกล้จะถึงแล้วครับ น่าจะเป็นชั่วโมงเข้ามา หายแค่โลสองโลเอง โอ้เดี๋ยวไปดูใกล้ๆดีกว่า ขณะนี้เราอยู่งานบอลลูน อุทัยธานีนะครับ บอลลูนเฟสติวัล หุบป่าตาด ปี สองพันยี่สิบสาม ครับ ปีนี้เป็นปีแรกนะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ในงานแล้วทุกคน ไปไปดูลูกใหญ่ก่อนมันคิด บอลลูน เฮ้ย เจ็ดเค โอ้ my god เคโคตรสวยอะ ขึ้นแล้วขึ้นมาแล้วแต่มันไม่ได้ขึ้นไปสูงทุกคน
ไม่รู้ว่าติดว่า
มองไม่เห็น โกนขึ้นไปแล้วลูกใหญ่อันนี้ลูกใหญ่สุดเลยนะ สวยสวย กลางวันก็สวยไปอีกแบบ คืนก็สวยอีกแบบ เพราะว่ามันร้อนใช่ไหมข้างบน ไม่รู้ว่าจะไปปรับแสงให้มองเห็นจะชัดได้ไหม ไปเดินดูตัวอื่นดีกว่ามีรูป ไดโนเสาร์ด้วย ตามันอยู่ไหน คน โอ้ร้อนเหมือนกันนะ หน้าไหม้
ได้นะพี่
ฮะ
ถือได้นะ
ไม่กล้าหมุนมันมันเป็นแก๊สเหรอพี่ อันนี้มันเป็นแก๊สเหลือนะ
ใช่ครับเป็นแก๊สครับอันนี้
อ๋อ
ใช้เป็น แอล พี จี พี่
อ๋อ แอล พี จี
ลองถือได้นะ
ไม่ ไม่เป็นไรพี่
อุ่นอุ่นอุ่น
หน้าไปหมดแล้ว หน้ามืดเลยพี่ หน้ามืด เนี่ยคน
เป็นไง
<laughs>
เพราะว่า
ถ้าลองถือได้นะถือเปล่า ถือเปล่าลองมาจับเล่นได้นะ
ปล่อยฟิว
ไม่อะหลายแสน นี่เป็นบรรยากาศภายในงานนะครับร้านค้าเพียบเลยทุกคน
รีโมทของมือ
เออเหมือนวาว นี่ดูน้องน้องมันจับ ไปดูตัวอื่นมั่ง นี่น้องน้องเล่นอยู่ โอ้ยร้อนนะทุกคน โอ้มีลูก ลูกบาสเกต น้องไดโนเสาร์ครับทุกคน <laughs> ตัวนี้สวยนะ ร้อน จากหนาวหนาวอุ่นทันที อ่ะใครวะไอ้เจี๊ยบยิ้มอยู่นะ เว้ยชวนไม่มา
อยู่ไหน
พี่มันเป็นสวิตช์ยังไงอะ
สวิตช์กดครับ
อ๋อ
แต่ตอนนี้
ยิง
ได้หลับแล้ว แก๊สหมดแล้ว
อ๋อแกนหมดแล้ว
ถ้าพี่ต้องใส่ลูกอื่นนะถ่ายได้นะไปจับได้
ครับ สัญญาณไม่มี <laughs> ไอ้สัตว์ชวนมาไม่มา ก็เขาเปิดมาตั้งแต่ บ่ายๆนะครับช่วงสี่โมงเย็นแก๊สเริ่มหมดแหละ
แก๊สไม่หมดเหรอวะ อ๋อมีเปลี่ยน
หมดตัวนี้หมดแล้วเนี่ย
มีที่เปลี่ยนเนี่ย
ตัวนี้หมดแล้ว <laughs> เหี่ยวแล้ว ตอนนี้น้อง Amazing Thailand นะครับ ตอนนี้แก๊สหมดไปแล้วแก๊สน่าจะหมดอะใกล้แล้ว คือเปิดให้มันหมดหมดไปเขาได้เลิก <laughs> เปิดให้หมดหมดไปจะได้เลิกเลิก ผมกับพี่สมคิดนะครับ อยู่ในงานบอลลูน นี่คืออะไร หมดแล้วเหรอ อันนี้หมดแล้วนะพี่ หมดแล้ว <laughs> ทุกคน ดีนะเรามาไวเริ่มหมดแล้ว เขาบอกว่าใช้แก๊ส แอล พี จี นะทุกคนอุ้ย อุ้ย น้องพับแล้ว น้องพับแล้ว มาทุกคน เราก็ถ่ายได้ประมาณนี้ครับแก๊สหมดแล้ว นี่น้อง น้องไดโนเสาร์แก๊สหมดแล้ว ดีนะเรามาไว ลูกใหญ่มาก นายแบบเรา นี่นายแบบ <laughs> ไดโนเสาร์ นี่เป็นพวกอุปกรณ์แก๊สนะครับ ก็เปิดมาตั้งแต่บ่ายแล้วหมดแล้ว บายทุกคนบายบาย มีดนตรีสดด้วยทุกคน พอยัง
เก้าอี้แบบยังไม่มาดิ
กลับ เออมานั่งเคียวแล้วนะ <laughs> มึงไปสั่งร้านไหนมึงวะ
เก้าอี้ส่งมาแล้วแต่ว่าไอ้คราฟแม่ง
อาท้าป่ะ
ยังไม่ส่ง
ครับไม่ส่ง
บอกเอาไว้ในสี่วัน
คิดไปจับดิ ไปจับดิ ถือว่าถือถือได้ถือได้ นี่หนูท่ายให้ เฮ้ยเท่ ว่าว่า หน้ามืดแล้วตอนนี้ ไอ้บู ไอ้บู มาทำไม
อ้าวพี่
มาใครอะ
พี่สะพ้ายพี่มา
อ๋อ
ดูนี่
เฮ้ยเท่อะ <laughs> มาเนี้ย
ม้าใครอะพี่
มาเพื่อนรถโคตรติดเลยมานานยัง
หนูเพิ่งมาถึงนะพี่ออกจากบ้านแต่หกโมง
ติดเป็นชั่วโมงตั้งแต่เข้ามา
พี่รถยังติดเลยพี่มารถอะไร
มอไซค์ไวหน่อย
มาตั้งแต่ห้าโมงเย็นเนี่ย
เพิ่งหนึ่งฮะ ดีนะมาถึงไวแก๊สหมดแล้ว
อ๋อ
เขาเก็บแล้วเนี่ย
ตอนแรกมันลอยไงพี่
เนี่ยเขาก็ยิงอย่างนี้นะแต่แก๊สมันหมดแล้วไปไปละ
จ้า
ไม่ถูกเลยที่เอาขาสั้น
เฮ้ยเดี๋ยว ไปไป เรากำลังออกจากงานทุกคน ไปครับ ฝากติดตามคลิปหน้าครับ พาไปเที่ยวที่อื่นๆอีก บาย บ๊ายบาย